พวกมันไม่ใช่มือปืนธรรมดา น่าจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เพราะทุกงานที่มันรับ เป็นการฆ่าบุคคลระดับประเทศ
นี่ค่ะ ประวัติของสมาชิกที่เป็นผู้หญิง มีกับ 300 คน ดิฉันคัดเฉพาะพวกที่อายุเกิน 18 มาให้นะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วถ้าคุณว่าจะเอาไปทำวิจัยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อเกี่ยวกับผู้หญิงเก่งเมืองไทยครับเอาไว้เดี๋ยวผมทำเสร็จนะครับจะส่งมาให้ที่นี่เอาไว้แจกสมาชิกนะครับ
อืม อ๋อ ขอบคุณค่ะมาเยอะหน่อยนะคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอโทษครับ
นี่คุณเดินภาษาอะไรเนี่ยไม่เห็นคนหรือไง
ผมขอโทษจริงครับไม่ทันมองครับ
ตาคุณบอดหรือไงถึงไม่ได้มอง
ผมขอโทษจริงนะคุณ ผมไม่ทันมองจริง ผมช่วยเก็บแล้วกัน
ไม่ต้อง
นี่ครับ
เอ๊ะก็ฉันบอกว่าไม่ต้องไงคุณจะไปไหนก็ไปเลย
เอ๊ะคุณนี่ยังไงนะผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เจตนาผมไม่ทันมองผมขอโทษชนแค่นี้ไม่เห็นเรื่องใหญ่โตเลยอ่ะ
น้อย นี่นายชนฉันแล้วยังจะมาด่าฉันอีกเหรอ
ผมไม่ได้ด่าคุณนะครับ ผมแค่เตือนสติให้คุณนะรู้จักให้อภัยคนอื่นเท่านั้นเอง
นายไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ฉัน ไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน เข้าใจไหม
คุณนี่เป็นผู้หญิงที่น่าเกลียดก้าวร้าวแล้วก็หยาบคายที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ อยากตายใช่ไหม
ถ้าคุณแน่คุณก็ยิงสิ ยิงเลย ผมบอกให้ยิงไง ผมจะบอกคุณให้นะ ปืนเนี่ย เขามีไว้ยิงเพื่ออีลา ถ้าคุณอยากจะยิงคนน่ะ แต่เป็นมือปืนนุ่น เข้าใจไหม
นี่ ฉันว่านายไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันอย่างนี้นะ
ทำไมผมจะพูดไม่ได้ ผมพูดความจริงอะ หรือว่าคุณเป็นมือปืนถึงได้โกรธ ผู้หญิงสวยๆเนี่ย ดูอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย ผมจะบอกคุณให้นะ ปืนเนี่ย เขามีไว้ยิงเพื่ออีลา ถ้าคุณอยากจะยิงคนน่ะ แต่เป็นมือปืนนุ่น
ไอ้หมอนี่ ไม่รู้จักเราซะละ